ทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีเพิ่นจังเอิ้นพี่น้องลุงป้าจังว่าหลานครับสวัสดีครับพบกับหนุ่มต้อมศรัณยาฟาร์มครับมื้อนี้ครับประมาณช่วงประมาณเที่ยงนี่แหละครับ ก็จะเอาฟืนเข้าเตาเตาในตำนานครับเอาเข้าไปแล้วล่ะครับยังบ่เคิงเตาอยู่ครับ เบิ่งครับภาพบรรยากาศครับโอ้อยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ กองฟืนก็ได้ เอาเข้าไปได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับยังบ่ทันได้เคิงเตาอยู่ครับ นี่ครับเบิ้งภาพบรรยากาศโดยรวมครับโอ้กองฟืนกองอยู่นี่ครับอืม ครับเปิดเตาย่างเปลี่ยนทางการครับเตาในตำนานครับเตาห้าสิบสอบครับอืม เอาเขาเกือบประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าเนี่ยนะครับยังบ่เครื่องเตาอยู่ครับบ้าวดำแล้วจัดแจงข้างในอยู่ครับอืม เบื้องภายในเตาครับ ขันฟืนโล้นทับนี่มีหักมีเจ็บถึงชีวิตได้ครับนี่ฟืนครับแต่ละโดนอยู่ในนี่ครับ เบื้องภาพบรรยากาศได้ครับ ผมจะพาแพนไปเบื้องรอบๆครับมื้อนี้ เปิดตำนานเลยเด้อครับนี่ปานเฉลิมพลมันละค่ำพุ่นละครับ เหมือนครับ มีแต่พลังหนุ่มคำมาเอาเข่าซอยมื้อนี้ บ่หน่าห่วงครับเบิ่งกองฟืนครับ มาเบิ่งอีหลีกะลาอีหลีพุ่นละครับกองฟืนก็ได้ เบิ่งครับภาพบรรยากาศครับเที่ยงเที่ยงจริงสิครับแดดกำลังฮ้อนดีครับ ครับ ครับแพนเบิ่งรอบๆครับ เบิ่ง before after นะครับเพื่อนฮ้อนย่ามจกผมเจด รีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อครับ นี่ครับ เบิ่งครับ บรรยากาศรอบๆครับร่มรื่นครับด้วยต้นยางครับต้นยางบ้านเฮาครับนี่ครับป่าย่างครับนี่ อัน ยัน อันจะให้อันไผ <laughs> ถามเจ้าของสวนเป็นก่อน มันมีคนติดต่อผ่านเพจมานี่จะขายบ่ต้นย่างนี่อืม ครับครับเพิ่นว่าคันไผสนใจก็มาเบิงมาเยี่ยมชมเบิงป่าย่างครับนี่ครับ แต่เหมาะสำหรับมันไว้เฮ็ดวัดป่าดอกผมว่านี่มันโอ้ยร่มรื่นอืม ว่าก็ได้ครับ เบิ่งครับบรรยากาศครับ ถ้าทายไปรอบๆให้เบิ่งครับอืม เมื่อนี้มีตาชายชะกันครับมาเอาฟืนเข้าเตาซอยครับอืม อืม
ครับครับเราเราที่พูดครับ
ผู้บ่าวเฒ่าเหลือหน่อยครับอืมมีแต่ชายสกันส่วนไหลอืม ที่ชายสกันเพิ่นว่าอืม อืม เพิ่งครับ ครับบรรยากาศครับ เบิ่งครับเบิ่งหู้ดังครับก็ยังบ่ทันได้ซ่อมแล้วจ้ะครับ แต่ว่าก็จะเอาฟืนเขาซะก่อนครับให้มันแล้วซะก่อนมุงหลังคาแล้วนะครับบัดนี้ อืม อยู่เป็นอันพุ่นละครับอันนั้นตะการละครับ มุงหลังคาไว้แล้วบัดนี้ย่านบ่มีฟืนเขาพุ่นละครับในอนาคตนี่ครับ อืม อันเป็น ใครสนใจติดต่อสั่งกอกะอืมติดต่อได้เด้อครับ อืม อืมอืม สั่งพ้นครับ อันโมเมนพ้นมุกดาหารนะครับโมเมนลุงพ้นอืมอืมแต่ว่าคนซื้อพ้นกันอันตรายเบิดละจักแมนโมแมนผมก็เว้าไปสั่นละครับอืมนี่ครับสร้างกอครับ
ดีแม่ไล่ดีแล้ว
อันนั้นลุงพ้นครับ อันนั้นก็บ่เท่าถึงก็เป็นลุงอันนี้น่าพ้นครับนี่ครับบ้านได้เท่าหลายหรอกอืม
เพื่อจะอยู่ไหนมาที
ครับเบิ่งสภาพบรรยากาศครับหลังจากกันเอาฟืนเข้าเตาครับกองบักไงแปลนเนี่ยเติดครับประเทศนี้โอ้ยเหลือบ่หลายแล้วครับฟืนในเตาครับ เอาเข้าเสร็จแล้วครับนี่ครับ เตาถ่านครับอืม โดยนายช่างดำครับบ่าวดำแล้วบรรจุ
เอาดำ
บรรจุกระสุนครับปืนใหญ่ครับ พร้อมยิงแล้วครับนี่ครับโอ้ยเบิ่งครับอืม
เออสิงปืนใหญ่
ถ้าเบิ่งผลงานแล้วครับสิได้จักเตาครับเตาในตำนานครับนี่ เตาห้าสิบสอบครับอืม
อย่ามาหาสิบ
ลื้อฟื้นลื้อฟื้นขึ้นมาสิได้จักสอบบ่นี่ครับอืม เบิ่งครับ
แล้วมันยังไม่ตอน เหลือสามสิบได้
อืม
คนติดตามยิ่งดีที่นี่
ทานหลายๆครับอืมตะกี้ได้ทานบักหลายพุ่นละครับนี่ครับอืม นี่ หลายปีแล้วครับบ่ได้เฮ็ดครับ
เหลืออยู่ประมาณจักสามสิบนี่ละ
คนเฮ็ดก็ตายไปหลายแล้วครับตะกี้ครับอืม บัดนี้จะมีบอบูสามสิบอัพนี่อืม ถ้าเบิ่งผลงานแล้วครับ